สวัสดีครับ อยู่กับผม New Secret Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Area f2 นะครับ หรือ Rainbow Six นะครับ มันไม่ใช่ Rainbow Six นะครับ มันคล้ายๆกัน เราไปรับชมเลยนะครับทุกคน
Control the U A V to search for the target location during the preparation.
ก็ตอนนี้อยู่ในเกมนะทุกคน ส่ง ยู วี ไปตรวจสอบนะครับ
Target location
ชัดแล้วครับ อยู่ชั้นสี่ อยู่จุด C นะครับ ผู้ผิด
No longer detected.
แตกหนึ่ง สอง โอ้ โอเคครับ ตอนนี้เกมสองนะทุกคน
Reinforce the room during the preparation phase.
เราเป็นฝ่ายรับนะ
Target location hidden successfully.
ดูจะมาไหม มาหนึ่งตัว ล้มหนึ่งนะทุกคน
Target location has been found.
แตกหนึ่ง สวย
The target is under contention. The target is
โอเค ซ้าย โอ้โห
detected by the enemy. Mission completed. You have stopped the enemy from securing the target. Mission complete.
เฮ้ย
All enemies
ทุกคนผมยังไม่ <laughs> ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยทุกคน อะไรอ่ะ ยังไม่เล่นเลย เพื่อนผมก็โหดเกินอ่ะ โอเคทุกคน โอ้โห จบแล้ว